สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาละครับ กลับมาอยู่กับงานแข่งวันพีช
การ์ดเกม Flagship Battle ที่ซีคอนบางแคครับผม
อ่าและตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Swiss Round รอบที่
ห้ากันแล้วนะครับ
ห้านะครับ เรียกว่า
ว่องไวเลย
เลยครึ่งทางมาแล้วนะครับเรียกว่าตอนนี้เนี่ย
ครับผม
deck ที่แข็งแกร่งจริงๆ ที่เราดูแล้วรู้สึกแข็งแกร่งก็ยังเป็นเอเนลกับทางด้านลูฟี่อยู่
ลูฟี่ สอง deck อ่า
นะครับเรียกว่ามาแรงกันจริง ๆ นะครับ
ต้องดูว่ารอบที่ห้านี้จะมี deck อะไรใหม่ให้เราดูไหม
ถูกต้องครับ แต่เมื่อกี้ก็เซอร์ไพรส์นะกับเบโรเบตตี้นะครับ
ครับผม แต่ก็มีรอบแรกนะที่เราเห็นอาคาอินุที่ค่อนข้างดุเดือด
ใช่แล้วนี่อาคาอินุหายไปไหนไม่รู้นะครับ
ครับผมอาจจะยังสุ่มมาไม่โดน
แต่จริงๆเขาก็มาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันอยู่ทุกรอบเหมือนกันนะครับ
โอเค
เอาล่ะก่อนที่เราจะไปดูการแข่งขันในรอบที่ห้านะครับ ขอขอบคุณผู้จัดการแข่งขันในวันนี้นะครับ เริ่มจากทางด้าน
Organizer ของเราคือร้านการ์ดชั้นนำสองร้านนะครับ นั่นคือร้าน Modern Card Game และร้าน Halouis Home One Piece Card Game ซึ่งทั้งสองร้านอยู่ที่ร้านอยู่ที่ตึก Always One Plaza ชั้นสี่นะครับ
อ่าและผู้สนับสนุนอีก สองท่านนะครับที่เพิ่มมานะครับ Cover Solution นะครับ แล้วก็ ซีคอนบางแคนะครับสำหรับสถานที่จัดแข่งในวันนี้นะครับ
ครับผม อ่า
และเจ้าเก่าอย่าง
อี ที อ่าครับผม
eSport Thai League ทีวีนะครับ ที่จัดการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ
ถ่ายทอดสด โอเค ตามมาด้วย วาสคาเฟ่นะครับผม Co Gaming Space ที่ วาสคาเฟ่นั่นเอง ตามมาด้วย มานาแคปนะฮะ วิตามินบำรุงร่างกาย มานาแคป และสุดท้ายขนมนะฮะ
คารามูโจนะครับอ่า
คารามูโจครับผม แผ่น อ่า เรียกว่าเป็นมันฝรั่งทอดกรอบ
ถูกต้องครับ
ซึ่งมีรสชาติหม่าล่าหม้อไฟและกลิ่นของ อ่า
Spicy California Roll นะครับ
ครับผม
ซึ่งโอ้โหเรียกว่ามาแรงเลยนะครับ มีวางจำหน่ายแล้วนะครับที่
อืม
เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ทุกสาขานะครับ พร้อม กับเป็นการเป็นแบบ Limited Edition นะครับ
ครับ
เรียกว่า มาแล้วหมดไปนะครับอืมเรียกว่าใครที่อยากกินนะครับ
อ่า
อยากลิ้มลองนะครับ ต้องรีบไปกินกันเลยนะครับ
และราคาไม่แพงด้วยนะ ห่อละ
ใช่
ยี่สิบสี่ บาท
ถูกต้องครับอ่ารสหม่าล่าหม้อไฟนะครับ
ครับผม
เผ็ดแซ่บลิ้นชาตามสไตล์หม่าล่าหม้อไฟนะครับ แล้วก็กิน
อ่า
Spicy California Roll นะครับ หอมกลิ่นไข่กุ้งที่เป็นวัตถุดิบอันโดดเด่นของแคลิฟอร์เนียโรนะครับ แถมมีรส spicy ซีดขึ้นจมูกแบบญี่ปุ่นด้วยนะครับอ่า
ครับผม ยังไงรบกวนติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง สาม เพจหลักนะครับ ตอนนี้จะเป็น Halouis Home นะฮะ Cover Solution และ Was Cafe นะครับผม
ถูกต้องครับ เรียกว่าฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ
แชร์ครับผม
อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ และตอนนี้ทีมงาน ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับ ว่ารอบที่ห้าพร้อมแล้วนะครับ
โอ้พร้อมแล้วด้วยเร็วมากเลยนะฮะ
เอาละครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
ไปกันเลยครับ
และตอนนี้นะครับอยู่ที่เอ่อรอกลับมาที่รออีกแล้วนะครับ กับ
ครับผม
รอเขียวแดงนะครับ แล้วก็คุณอุ๋ยม่อนนะครับ เรียกว่าคุณอุ๋ยม่อนนี่ก็เป็นคนที่เราพากกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
ครับผมเอาละครับเป็นการเริ่มการแข่งขันแล้วนะฮะ
อือหือ
แล้วตีไปก่อนแล้วทำการกินเลือดตัวเองนะครับสำหรับลูฟี่
โอ้โห แล้วจ่ายสี่นะครับ ลงทางด้านของสเก็ตเมนอาพูนะครับ
โอ้โหไวมากเลย
ใช่ครับ และตอนนี้ทางด้านของคุณธนภูเมธนะครับ
ครับผม
อ่า เรียกว่าเลนรอเขียวแดงครับ มีสี่ด้งแล้วนะครับ จะลงเป็นอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วการเล่นของรอก็คือการ spam board ให้เร็วที่สุดนะครับ
spam board ปูบอร์ดไปนั่นเอง
ครับผม
เอแล้ว
อืม
โอเคกำลังคำนวณนะครับว่าจะยังไงแล้วตีไปก่อน
ตีก่อนเลยครับห้าพันครับ
ขอพันหนึ่ง
ขอพันหนึ่งและจ่ายให้เป็นฮิกุราชินะครับ
อู้ให้ ใส่ฮิกุราชิด้วยนะครับอ่าน่าสนใจ้นะครับ
เย เรากลับมาที่ยุคแรกกันอีกแล้วนะครับ
มาอีกแล้วครับผม
เรียกว่าไม่ได้พูดชื่อนี้นาน แล้วลงไปนะ
ไลสี่ครับ โอ้โห
โอ้โห
แล้วเป็นบลูคแล้วลากโซโลลงมา
แต่ไม่ตีนะครับ
ไม่ตีครับรักษาบอร์ดไว้
สังเกตด้วยถูกต้องครับ ไม่งั้น
เป็นโซโลลัช
อ่าครับ แล้วตีเข้าไปหกพันนะครับ ได้
โอ้โห
สเก็ตเมนอาพูนะครับหกพัน
จะ take เลยไหมครับถ้าไม่งั้นปากาสองพัน
แต่จริงๆแล้วควรจะปานะครับ ช่วงนี้ เอาเทคเลยครับ
หรือจะขอมือไว้ก่อนครับ แล้วค่อยอาจจะค่อยรับในส่วนของ
หยิบ โอ้โหแล้ว
ลูฟี่
จะเป็น โอ้โหตะอุ้ย
โอ้โห เร็วจัด
โอ้โห แล้วหกพันครับ ความสามารถของคิดเจ็ดก่อนนะครับ มาจาก เอส ที สิบ นะครับ ตัวนี้นะครับ
เมื่อลง
เมื่อลงมานะครับ หรือว่าเมื่อโจมตีนะครับสามารถลบด้งหนึ่งใบนะครับ
ครับผม
เอาด้งกลับเข้าด้งเด็กนะครับ เป็นการลบด้งนะครับ
เพิ่มพลังให้ leader
หนึ่งพัน ข้าม turn นะครับ
ข้าม turn ด้วย
อ่า
แล้วตีเข้าไปได้ผลนะฮะ เข้าด้วยเหลือ life เดียวแล้วเร็วมากเลยเกมนี้
ใช่ครับ โอ้โห เรียกว่าทำลายสถิติหรือเปล่านะครับ
แต่ turn นี้คุณธนภูเมศเนี่ย shamble แน่นอน
แน่นอนครับ ผมเชื่อว่า
ต้อง shamble แล้วฮะ
งานนี้จะเกิดการ shamble แน่นอนนะครับ
จะได้บอนนี่ไหมครับ ถ้าเพื่อหารอหรือมีอยู่แล้ว ด้งยังไม่ถึงสิบกันเลยนะฮะสำหรับทั้งคู่ และไปครับ หกพัน ครับ ตีไปที่สเก็ตแมนอาภูฮะ ขอ หนึ่งพัน อีกหนึ่งครั้ง แล้วให้เป็นซูโม่ครับ
โอ้โห น้องซูโม่เนี่ยชื่ออะไรก็จำไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โหแทบจะไม่มีบทเท่าไหร่นะ
โอ้ ไม่รู้เลยว่าบทอยู่ตรงไหนนะ
เป็นวานิลาด้วย
เออ นะครับ แต่ว่าแปลกมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากจะพูดเลยว่ามันเป็นวานิลาที่เอ่อไม่มีค่าพลังนี้ในสีม่วงเลยนะครับ
ครับผม
คือมีคนถามผมว่า เออพี่ครับผมสามารถใส่ตัวอื่นแทนน้องซูโม่ได้ไหม
อืม
นะครับ ผมจะบอกเลยว่าไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ครับ
เพราะว่าตัวที่มีไล่เจ็ดได้พลัง เก้าพัน เนี่ยมีแค่ตัวเดียวใน
ตัวเดียวนี้เลย
ในสีม่วงเลยนะครับ
shamble แล้วฮะ เก็บดาดันลงรอครับ รอทำการ shamble ต่อครับ เก็บอะไรก็ได้แล้วลงคอสสามนะฮะ
และน้องซูโม่
ประเด็นคือจะเก็บอะไรเนี่ยแหละฮะ
น้องซูโม่ชื่ออุราชิมะนะครับ
อุราชิมะ โอเคครับผม และเก็บบุ๊กที่นอนอยู่ไปนะฮะ แล้วลงเป็นโซโลรัสแล้วไม่ตีนะฮะ
เพราะว่าตีไม่เข้าครับ
ตีไม่เข้าครับผม
เพราะว่าลูฟี่ยืนอยู่ หกพัน นะครับ ถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับแต่ก็อ่ะเราก็ได้เห็นอ่าทางด้านรอเนี่ยเต็มบอร์ดสักทีนะครับ
อืม มาเต็มบอร์ดแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าเนี่ยครับจะเจ็ดพันแล้วนะครับ
และโอ้โห ไปแล้วครับ อาภูตี เจ็ดพัน ครับ
โอ้โห ถ้ากาดขอ สามพัน
อืม
กินมือค่อนข้างสูงนะครับ
ใช่ครับ บล็อกแล้วจ่ายเพิ่ม
บล็อก แล้วเติม สองพัน ฮะ เป็นจินเบ
อืมโอ้โหวีรบุรุษแห่งท้องทะเล
ครับผม
นะครับ
แล้ว แปดพัน ครับ เก็บด้งครับ
โอ้โหแล้วบุก
ลูฟี่เป็น หกพัน
เป็น หกพัน แล้วครับ
ไม่ทราบว่าตีไปที่ใครนะฮะ
อ่าน่าจะตีไปที่ leader หรือเปล่า ไม่ได้ครับเราเลี้ยวไม่ได้ครับ
ถ้าจะกัด
เราเป็นลูฟี่เราไม่เลี้ยวครับ
ครับผม จะให้เป็น blocker ไปครับ
เอาแล้วครับโดนไปแล้วครับ แล้วติดโด้งหนึ่ง
อีก เจ็ดพัน
เจ็ดพันครับ ขอสามพันทุก wave เลยครับ
โอ้โห
แล้วถ้า take รอบนี้เนี่ยผมบอกเลย
น่าจะให้ blocker ไปนะฮะ
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ
แต่หรือจะปา
turn นี้ยังลงไคโดเก้าไม่ได้นะ
ใช่ครับนี่ดีแล้วครับที่ยังลงไม่ได้นะ
โอ้ถ้าลงได้นี่เหยียบ
หนัก
รอไปแล้ว
ใช่ครับ
จะยังไงครับเนี่ย โอ้โห เป็นการเจอกันรอแดงเขียวก็เยอะนะวันนี้
ใช่เยอะนะครับขึ้นมาสูงพอสมควรเหมือนกันครับแล้วโอ้โห
เป็น blocker ครับ
ใช่ครับแล้วก็จั่วสองทิ้งหนึ่งครับ
โอ้โห ทำการลบด้งไปอีกหนึ่งครั้ง เท่ากับว่าลบด้งเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้
ครับ อ่า ทิ้งเป็นทางด้านของอุราชิมะนะครับ
จะเล่นอยู่ที่แปดด้งตลอดนะครับสำหรับคุณอุ๋ยมน
โอ้ ใช่ครับ
เข้า turn ครับของคุณธนภูเมศฮะ
คือการเล่นอยู่ที่แปดเนี่ยผมว่ามันน่ากลัวนะครับ
ครับผม
เพราะว่าแปดเนี่ยแล้วเขาสามารถกดเพื่อกลายเป็นเก้าแล้วเปลี่ยนไปเล่นโซเป็นไปเล่นไคโดได้เมื่อไหร่ก็ได้ที่เขาต้องการนะครับ
ใช่ ขย่งเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับเรียกว่าโหดมากนะครับ
และความน่ากลัวอย่างคือตอนนี้ลูฟี่ยืน หกพัน นะฮะ ไม่ดีกับเด็กรอเลย
ถูกต้องครับ
รอจะไม่ชอบเลยนะยืน หกพัน เนี่ย
ใช่เพราะว่าการที่จะต้องตีเนี่ยต้องเสียบด้งเพิ่มไปนะครับ
มาครับ แต่ตอนนี้ค่อนข้างบอร์ดค่อนข้างโอเคแล้ว สามารถสแปมลงไปได้นะฮะ แล้วเป็นดาดันฮะ การันตีเติมบอร์ดด้วย จี หนึ่ง เอ่อ คอ เอ่อ ด้งหนึ่งอีก
อ่าแล้วเลือก
หนึ่งตัวแล้วเอาละฮะ
เลือกหยิบเป็นทางด้านของโอทัมมะนะครับเมื่อลงมาลบสองพันนะครับ
โอทามะจะลงมาลบ ไหมใน turn นี้ หรือจะขึ้นมือไปเป็นการ์ด
แต่ลงมาแล้วค่อยแชมเบิลเก็บกลับขึ้นไปก็ได้นะครับ
ก็ได้ครับ ถ้ามีรออยู่แล้ว แล้วบิดหนึ่งแล้วครับผมมาแล้วฮะ
มาแล้วครับ
จะลบใครนั่นแหละครับ ประเด็น
กลัวว่าจะลบทางด้านของคิดนะครับ
จะเอาคิดเลยไหม ถ้าเอาคิดก็จะเหลือ หกพัน เท่ากับควีน
ใช่ครับและโอ้โห
เอาละครับ ตีน่าจะลบไปที่คิดนะฮะ แล้วก็อีกหกครับ ตีซอยไปที่คิดเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ แล้วอีก หกพัน จากโซโลอีกหนึ่งตัวไหม มันจะเหลือแชมเบิล ดงไว้แชมเบิลได้สองพอดี
ใช่แล้ว
แล้วตีไปอีกฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห
โอ้โหแล้วจ่ายสองพันแล้วตีอีกครับอืให้อีกครับ
ขอมือสองพันเรื่อยๆแล้วตีอีก โอ้โห โอ้โหก็ให้อีกนะฮะ
ตีอีกก็ให้อีก
ต้องรักษาคิดไว้แล้วแชมเบิลนะ
แล้วยกแชมเบิล ยกดาดัน
แล้วรอรอเก็บดาดัน แล้วได้เป็นใครฮะ
ชอปเปอร์ครับลงมาจบ turn ที่มี
โอเคเป็นชอปเปอร์
blocker สองตัวอยู่ดีนะครับ
โอ้โหถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเอารอตีออกไป
ใช่ครับ และมือหนาเป็นใบพัดเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหและยังเลือกที่จะตีทีละ เจ็ดพัน ไปเรื่อยๆนะครับ
เอาละฮะ เกรงว่ารอบนี้จะอาจจะเพิ่มเป็นแปดหรือเปล่า
ผมว่ายังเจ็ดอยู่ แต่ถ้าเอาไปเสียบด้งเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะรู้ว่าก็จะไม่มีการเอาแล้วเทคแล้วครับ กลายเป็นเก้าครับเอาแล้วครับเก้าเนี่ยปัญหาเลยครับ
เอาละครับเอาละฮะเนี่ยแหละครับ โอ้โหช็อตเนี้ยแหละครับที่น่ากลัว
ผมบอกเลยลบห้าครับ ไปแล้วครับ ทางด้าน
แล้วเค โอ รอครับ
แล้วอาจจะมีลบอีกหนึ่งครับ
โอ้โห ซึ่ง ซึ่งอาจจะมาแน่ครับ
อาจจะลบอีกหนึ่งสำหรับตัวทางด้านของยูทัตคิดนะครับ
ครับผม ลบรัวๆครับ turn นี้
แล้วก็จะวิ่งแบบ อภินิหารเลยครับงานนี้
เลยกลายเป็นว่าการบวกพลังให้ลูฟี่นะ ลูฟี่เลยไม่กลายเป็น เอ ที เอ็ม สารบอร์ดของคุณอุ๋ยมนเลยนะฮะ
ใช่ครับ
และลบไปครับผม
โอ้โห
อ่าตีไปเข้าไปฮะ
และ
หกพัน ให้ หนึ่งพัน ฮะ
อ่าแล้วเอา
แปดพัน ฮะ
แปดพันลบโด้งด้วยครับ
ลบด้งด้วยครับ ใส่สุดตัวครับตอนนี้ ขอสามพัน
อ่า
นะฮะ
ใช่แล้วครับอื
ซึ่งถ้า
ม
กาดไม่ได้เนี่ย ไคโดซ้ำแน่นอน
ซ้ำ
ต้องไม่เอา blocker block ในช็อตนี้
หรือว่าจะเอา blocker block ก็คืออย่างน้อยโซโลก็ยังอยู่ในบอร์ดนะครับ
ครับผม เข้มๆจริงๆ
เข้มเข้ม
แล้วโอ้โห
คิดนี่ก็เป็นปัญหาของทางด้านเอ่อคุณ
ธนาภูเมศ
ธนธนภูเมศเหมือนกันนะครับ
อ่าแล้วปากาดให้นะฮะ
อ่านะครับแล้ว
แต่หกจะเจอ หกพัน อีกหนึ่งที แล้วตีไปที่
โอ้ย leader ครับ
โอ้โห ข้ามไปเลย
ไม่สนด้วย
ต้องมีสองพัน อีกใบนะฮะ
เอาแล้วครับพอมือเริ่มบางเนี่ย
แล้วบางเนี่ยใจจะไม่ดีด้วย
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
หนักจริงครับ
จะจบเลยไหมแต่ถ้า blocker ถ้าคุณอุ๋ยม่อนไม่จบคุณอุ๋ยม่อนก็อาจจะเอาไคโดเลี้ยวไปเข้าทางด้านของรอไว้ก่อน
อ่า แน่นอน แล้วก็เอา
เอาแล้วครับ
เอาควีนตีอีกนะฮะ
อือหือเอา
แล้วปล่อย จากนั้นไคโดตีไปที่รอแล้วบล็อกครับ
และ อ่าเหลือสองใบครับ
โอ้โหแชมเบิลลำบากนะครับ เทิร์นนี้
ก็เอาเป็นว่าเหลือสามใบกับสิบด้งพอดี
ต้องดูว่ามือคุณอุ๋ยม่อนเนี่ยเยอะขนาดไหน
ใช่ครับ
ถ้ามือบางก็อาจจะ
ไม่สามารถนะครับ
หวดตีเข้าไปเลย
และลงเป็นทางด้านของดาดันก่อนครับเติมมือก่อน
อ้าวยังได้ดาดันนะฮะ เพื่อมา โอ้โห ได้ไหมครับ คอร์สหนึ่ง
ไม่ได้ได้ด้วย
ไม่ได้โอ้โห บอร์ดจะไม่เต็มเอานะครับ
อืม
แบบนี้
อื ม เป็นการ search ที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ
โอ้โห แล้วเสียไปสองด้งนะฮะ
ใช่ครับและยังต้องลงอีกสองตัว นะครับแล้วก็ทำการ shamble อีกนะครับ
โอ้โห อย่างขั้นต่ำเลยต้องการอีกสี่ด้งอ่ะ
โอ้โหแล้วบอร์ดฝั่งนู้นนะแน่นแบบ มีแต่พลังกล้ามเนื้อจริงๆครับ หกพัน เก้าพัน เอ้ย หกพัน แปดพัน หมื่นหนึ่งโอ้โห
คือ ลูฟี่ โอ้โห ลูฟี่ก็คือ หกพัน ด้วยนะ
ใช่หรือลูฟี่คือ หกพัน ด้วยนะครับตอนนี้นะครับ
ตราบใดที่เคลียร์คิดไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ส่งผู้ชมทางบ้านสามารถส่งแรงใจมาเชียร์นักกีฬาทั้งสองท่านได้นะครับตอนนี้ แล้วจับสามด้ง แปดพัน แน่ครับแบบนี้ ปัญหาคือจะตีไปที่ใคร ไปที่ควีนครับ ตัด blocker ครับ คุณอุ๋ยมอนปล่อยเลย เหลืออีกห้าดแล้วก็ตีไปอีกครับ แปดพัน โอ้โห
อื ม
ใส่สุดแล้วนะฮะ
ปล่อยแล้วครับ
ตัดตัวตีแล้วอีกหนึ่งด้งไปเป็นแก๊งเบสแล้วผ่านครับ
อือหือมีสอง blocker นะครับ ถือว่าดีนะครับ
โอ้โห กำลังโอเค
ใช่สอง blocker กำลังสำหรับผมแล้วก็กำลังโอเคนะครับ
ทีนี้ กลับมาทางคุณอุ๋ยม่อนฮะ ด้งเหลือน้อยเลยจากการลบไป turn ที่แล้ว
ใช่ ใช่ครับเรียบ
ลบไปถึงหกด้งนะ
ถูกต้องครับ แต่ว่าลบจากหกด้งเนี่ย ลบจากเก้าด้งด้วยนะ
โอ้
เหลือสามเองนะครับสำหรับ turn ที่แล้ว แล้ว turn นี้ก็เป็นห้าด้งนะครับ เรียกว่าเหนื่อยแน่นอนนะครับ
เหนื่อยจริงครับ turn นี้อาจจะไล่ได้แค่ อ้าว แล้วพอดีเลย
โอ้โห
โอ้โห
ลบ
แล้วเนี่ย
ลบปุ๊บเอาด้งมาตั้งนะครับ
combo กับคิดเจ็ดอีก
อ่าครับ คิดห้านะครับ อาจจะยังไม่ได้เห็นในวันนี้เลย
แต่เป็นของดีนะ
นะครับ ใช่ครับ ความสามารถคือเป็น blocker นะครับแล้วก็เมื่อเกิดการลบด้งใน
ครับผม
turn ฝ่ายเรานะครับ
อืม
ก็จะทำการเอาด้งกลับมาจากด้ง deck เนี่ย มาในสภาพ
แบบ
active นะครับ
active ได้ดงตั้ง
แบบ ใช่ครับโอ้โห
แล้วลูฟี่ยืน หกพัน ด้วยนะครับ
ใช่ เผลอๆจะตีออก เจ็ดพัน ด้วยนะครับอื้อหือ
อืมแน่นอนฮะ
เข้มข้นเหลือเกิน อือหือ
โอ้โห ทางไหนก็เจ็บจริงๆฮะ แล้วปล่อย
โอ้โห
แล้วเจ็ดพัน ครับ
เจ็ดพัน ครับ โอ้โห
โอ้โห หนักเกินครับแบบนี้
จะปล่อยเข้าก็ใช่เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ หรือจะบล็อกแล้วจ่ายเพิ่มนิดหน่อย
โอ้โห แต่มือหมดมือเลยนะ
ใช่ครับ ตอนนี้มือเหลืออยู่แค่สองโอ้โห และเดคอลบีม
เลดี้คอบีมแล้วก็อีกหนึ่งหมื่นรับครับ
และมือหนึ่ง และรับแล้วครับ
หาการ์ดขึ้นมือครับ แต่แบบนี้ต้อง
จบ turn นี้
ต้องได้ Searcher เท่านั้น
ต้องจบ turn นี้เท่านั้นนะครับ
โอ้โห แต่ปัญหาคือคิดเนี่ยแหละฮะ
โอ้ยืนจังก้าอยู่งั้นนะครับ แล้วลูฟี่ยืน หกพัน ด้วย
โอ้โห ยาก
โอ้และเป็น Searcher จริงด้วยครับเป็นนามินะครับ
เอาละครับ ต้องนามิ ต้องดูว่าได้ลูฟี่ไหม
ได้ลูฟี่ก็ยังไม่จบนะ
ก็ ก็ยาก ได้ลูฟี่ก็ยาก
ใช่
เอาละฮะ แล้วได้เป็นบลูคนะครับผม โอ้โห ตัวเลือกไม่เยอะด้วยนะฮะ จากที่เห็นตะกี้
ใช่
เหมือนจะมีโอทามะ บอนนี่ อะไรอย่างงี้ให้หยิบ
แล้วต่อให้ลงบุ๊กมาเนี่ย
แล้ว
ยัดด้งเข้าไปสองเนี่ย ก็ยังแชมเบิลก็ผมก็ยังไม่รู้นะว่า
อืม
ไอตัวที่เหลืออยู่บนมือสำหรับแชมเบิลเนี่ยมันคือตัวอะไรนะครับ
ครับ โอ้โห ต้องการเท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่ฮิต
อือหือ
เทอร์นี้ยากจริงครับ ยากจริง
ใช่
เนี่ยแหละครับ การเล่นลูฟี่ม่วงแล้ว
เอาละครับ
หาอีกครับ
ลงนามิมาอีกหนึ่งใบนะครับ
โอ้โห
เปิดห้าหากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับ
จะได้ คีย์ไหมฮะ แต่สิ่งที่ต้องการตอนนี้คือตัวใหญ่ของสีเขียวนะ
ใช่
เพราะจะแชมเบิลสีสีเขียวขึ้นไปเนี่ย แก๊งเบสที่เป็น blocker จะหายไป
และ ได้เป็นโซโลนะครับ
ได้เป็นโซโลรัช
อือหือ
โอ้โห ยาก ยากจัดเลยครับ ขึ้นมือครับ แล้วมือเหลือน้อยแล้วด้วย
ใช่ครับ
จะ shamble ไหม
น่าจะแชมเบิลนะครับ เหตุการณ์นี้ผมว่า
อุ้ยแต่ใช้แค่หกด้งใช้แค่หนึ่งด้งเองนะ
ใช่
ตีพี่ลูฟี่ฮะ
ใช่ครับ หกพัน ครับ
โอ้ แปลก ทำไมใช้ด้งน้อยจัง แสดงว่ามีรอ blocker
ใช่ อยู่บนมือนะครับ
อยู่บนมือ มาฮะ จะทำอย่างไร life แตะศูนย์แล้วนะครับสำหรับคุณธนภูเมศ คุณอุ๋ยม่น take เลยครับ เพราะว่ามองว่ายังไงก็บล็อกได้หมด ดงที่เหลือฮะ จะไปไหมครับ โอ้โห แล้วตีฮะ เสียบไปที่รอเป็น แปดพัน แล้วใช้ในส่วนของอีเวนต์นะครับ หมัดเกตเตอริง
อืม ใช่ครับ
บวก สามพัน แล้วก็ด้งที่เหลือโถมไปที่โซโล
แล้ววิ่งเข้าไปเลยครับ
แล้ว ตีครับ
เข้าครับ โอ้โห
โอ้ แล้วเหยียบในส่วนของเอามาแทนในรอด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ แชมเบิล
แคมเบิลครับ
แชมเบิลเอารอขึ้นไปนะฮะ
แล้วจะไหวแล้วครับ แล้วโอ้โห เป็นยูทัตคิดตีเข้าไปว่า เจ็ดพัน แล้ว
แล้วก็ไล่เรื่อยๆเลยครับผมจบเกม
โอ้โหจับมือเลยครับ
โอเค เป็นชัยชนะของคุณ
อือหือ
อุ๋ยม่อน
อุ๋ยม่อนนะครับเรียกว่ายังทำงานได้ดีนะครับสำหรับคุณอุ๋ยม่อนนะครับ
ก็ถือว่า
เรียกว่า
ต้องตัดสินใจปิดเกมแหละ
ใช่ครับ ต้องปิดแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ย ต่อให้ตีเข้าเนี่ย ยังไงก็ไม่น่าบล็อกเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
ครับผม
เพราะว่ายังไงก็เหลือไลท์หนึ่งนะครับ
ไลท์ยังเหลืออยู่
ถูกต้องครับก็ปล่อยเข้าไป
ก็ถือว่าพยายาม สุดความสามารถเลย
ใช่ เรียกว่าซัดเต็ม
ครับผม
จัดหนักจัดเต็ม ตีรัวขนาดนั้นแล้ว ปั๊บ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 
เป็นจุด เป็น เป็นเสน่ห์ของเด็กรอ
แต่ว่าเนี่ย จากที่ดูมาเนี่ย รอเขียวแดง ก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบให้กับม่วงพอสมควรเหมือนกันนะ
ถ้าได้เนี่ยบัฟพลังจากคิดนะฮะ กลายเป็นโดนกระตุกด้ง
ใช่ครับ
ตัวละด้ง ตัวละด้ง ตัวละด้งอย่างเงี้ย
ไม่ไหวเลยจริงๆนะครับ
ครับผม จบไปเป็นชัยชนะของคุณอุ๋ยม่นกับลูฟี่สีม่วง
ถูกต้องครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ใช่ครับ อ่าแล้วตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ กับการแข่งขัน One Piece นะครับ การ์ดเกม Flagship Battle Tournament นะครับ ในรอบที่ห้า
ยังมียังมีต่อ
นะครับ ใช่ ยังมีต่อ
วันนี้น่าจะยาวถึงรอบที่แปดกันเลย
ถูกต้องครับ และตอนนี้เนี่ย
อ่า
ก่อนที่เราจะไปพักกันสักครู่เนี่ย เราก็ขอขอบคุณผู้จัดการแข่งขันในวันนี้กันก่อนนะครับ
ครับผมเริ่มจาก Organizer การจัดการแข่งขันครั้งนี้คือร้านการ์ดชั้นนำสองร้านคือ Modern Card Game และร้าน Halouis Home One Piece Card Game อยู่ที่ตึก ออ วี วัน Plaza ชั้น สี่ เอ็ม อาร์ ที สถานี สามยอดนั่นเองครับ
ถูกต้องครับ แล้วก็ผู้สนับสนุนนะครับ ท่านอื่นๆนะครับ Cover Solution นะครับ ซีคอนบางแคนะครับ สำหรับสถานที่จัดแข่งในวันนี้นะครับ แล้วก็ อี ที แอล นะครับ eSport Thai League ที วี นะครับ ผู้จัดการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับผม
ตามมาด้วย Was Cafe นะฮะ Co Gaming Space ดีๆที่ซีคอนบางแค แวะไปเยี่ยมชมกันได้ที่ Was Cafe นะครับ ตามมาด้วยมานาแคปนะครับผม วิตามินบำรุงร่างกายนะฮะ มานาแคปนั่นเอง
ถูกต้องครับ
สุดท้ายเป็นคารามูโจครับผมมันฝ่รั่งทอดกรอบ
อา
อ่า นะฮะรสชาติถึงใจแน่นอน
อืม ถูกต้องครับกับรสใหม่ของเขานะครับ
ครับ
รสหมาล่าหม้อไฟนะครับ เผ็ดแซ่บลิ้นชาตามสไตล์หมาล่าหม้อไฟ
เผ็ด อื้อหือ
และ กลิ่น Spicy California Roll นะครับ หอมกลิ่นไข่กุ้งนะครับ
ครับผม
ที่เป็นวัตถุดิบอันโดดเด่นของ California Roll แถมมีรส spicy ซีดขึ้นจมูกแบบญี่ปุ่นนะครับ
อ่า
อ่า หาซื้อได้แล้วที่
ถูกใจแน่นอน เซเว่นอีเลฟเว่นครับผม
ครับผม ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นนะครับ
ไม่แพงเลย
Limited Edition นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ
นี่ ซองใหญ่อย่างนี้กันเลยทีเดียวนะครับ
อ่า
แล้วเรียบร้อยผมกินหมดแล้ว
ของคุณกินเร็วมากเลยนะครับ
อร่อยมากเลยครับผม อันนี้การันตีเลยไม่ได้โมเมนะฮะ
อ่า ถูกต้องครับ
ว่ากินหมดแล้วเนี่ย
รสชาติแบบญี่ปุ่นนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ไปหาซื้อมากินกันได้นะครับ
ครับผม อ่า ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ
เอาล่ะ แล้วตอนนี้ก็จบลงแล้วกับรอบที่ ห้า นะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ แล้วกลับมาพบกับ
อืม
One Piece Card Game Flagship Battle Tournament ในรอบที่
ในรอบที่หกครับผม
หกครับผม